ำเพลาอย่างนั้นนี่เราก็จะยกเห็นไหมแก้มมันนุ่มขึ้นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ ยังไม่รู้เลยพี่เหยียบอะไร
น่าจะนี่แหละ
โอ้นี่ไง
ตะปูหรือเปล่า
ยังว่าอยู่ทำไมมองไม่เห็นนี่มันฝังอยู่ข้างในเลยทุกคนอ๋อน็อตล้อขาด กระมังเบรก อันนี้กำลังจะเอาน็อตออกแล้ว โอ้โห ตอกบึ้มเลย กินเนื้อเหล็กหายไปเลยนะเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับผมยางรั่วอีกแล้วทุกคน ก็รอบนี้จะเป็นหางนะครับรั่ว ก็ตีคู่จอดอย่างนี้แหละเดี๋ยว ไปชี้ให้พี่เขาดูก่อน ยางหางรั่วพี่ คู่ท้ายเนี่ยไปดู เส้นในพี่ ครับผมคู่นี้แหละเส้นใน ก็นี่ครับผม รั่วเส้นนี้นะเนี่ยเห็นไหมดูแก้มครับ แก้มมันปีออกเห็นไหม เนี่ยครับ แก้มมันจะไม่ตึงอย่างนั้นนะแก้มตึง ก็ยังไม่รู้ว่าเหยียบอะไรผมยังหาสาเหตุไม่ได้ ก็ต้องรีบปะนะครับผมว่าคืนนี้ วิ่งงานนะครับ ก็มีโอกาสกลางวันรีบปะกลางวันก่อนครับผมเพราะว่ากลางคืนปะยาก ที่เดิม
จะขึ้นมานานแล้วนะ
ใช้บริการบ่อยเหลือเกินร้านยางช่วงนี้นะ เดี๋ยวต้องให้พี่เขายิงก่อนครับเดี๋ยวเอานี้ใส่อันนี้ก็โอเคครับ กำลังจะยกเพลานะ นี่ครับ พี่เขาจะไปยัดไว้กลางเพลาเลย โยกโยกไหมพี่ ยกนะครับอ่ะพี่เอา ให้พี่เขาโยกนะครับ นี่ครับ ก็จะไปค้ำเพลาอย่างนั้นนี่เราก็จะยกเห็นไหมแก้มมันนุ่มขึ้นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ ยังไม่รู้เลยพี่เหยียบอะไร
แต่มันอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับลอยแล้วทุกคน ก็จะโยก ก็รอบที่แล้วก็มากับพี่เขานะครับมาทำกับพี่เขาพี่เขาถามว่า คนติดตามเยอะยังเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ดู YouTube ผมด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวรอเขาไปเอาปืนมายิงเริ่มแล้วครับ ปืนมาแล้ว อันนี้พี่ก็มาเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางแล้วครับเนี่ย ขอปลายยาง อันนี้ของพี่ก็รั่วเหมือนกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้หน้าหนาวตะปูนโผล่ <laughs> ไม่เกี่ยวครับผมหน้าร้อนหน้าหนาวก็รั่วได้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ยังหาไม่เจอเลยว่ามันรั่วมันเหยียบอะไรมา
รั่วนานนะครับ
อ้วนรั่วสอนพี่ก็จะเป็นไปได้ไหม
ได้เช็คลมมาไหม
เช็คไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อาทิตย์ที่แล้ว แล้ว2-3 วันหลังจากนั้นได้เคาะยางดูไหมครับ
เคาะ
ก็ไม่อ่อนใช่ไหม
ไม่อ่อนไม่อ่อน
น่าจะรั่ว
เดี๋ยวดูก่อนครับว่ารั่วอะไร
เช็คลม1 วันประมาณ2 วันนี่ถ้ามันอ่อน ติดสอนค้าง ผมเจอบ่อย
สอนค้างเหรอ
ครับ เช็คลม1 วันอย่างเงี้ยวันต่อไปบอกว่ายางรั่ว
ครับ
ขอมาดู สอน
อ๋อ
ถ้าประมาณ1 วันนี้เรา จะเพิ่งดูก็ได้
ครับผม ก็มีสิทธิ์สอนค้างนะผมว่านะ
เจอหลายครั้งครับเลยนะ
เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเช็คลมมาเนี่ย ก็เห็นหลายคันแล้วนะว่ายางมันอ่อน ก็มีสิทธิ์สอนค้างเหมือนกันเพราะทุกคน พูดถึงถ้ามันรั่วนี่มันต้องแบนกว่านี้นะพี่เนาะ ลองดูก่อน
มีโอกาสรั่ว
มีโอกาสรั่วนะ
น่าจะนี่แหละ
โอ้นี่ไง
ตะปูหรือเปล่า
ยังว่าอยู่ทำไมมองไม่เห็นนี่มันฝังอยู่ข้างในเลยทุกคน โอเคครับผมปะ <laughs> รูไม่น่าใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ
เกมอีกแล้วนนท์ รอบนี้ไม่จับกี้นะพี่ <laughs> รั่วนะครับสอนไม่เป็นไร โหเหยียบมันฝังเข้าตาทุกคนมันก็เลยมองไม่เห็นผมก็หาอยู่มันหามองไม่เห็นนะ
ไม่แน่
หลวมอีกเหรอพี่
จะขันให้มัน
อ๋อ ขันหน่อย ก็จอดข้างทางเลย ร้านเดิมคำป่าหลายมาครับผมระหว่างไปมุกก็เหลืออีก10
ก็เลยครับ
กว่าโลก็ถึงมุกแล้วครับ นี่ครับพี่เขาเอาลมออกเสร็จแล้วแล้วก็เพราะลมอ่ะมันยังออกไม่หมดหรอก พี่เขางัดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูต้นตอกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหน โอ้โห รั่วเส้นรับน้ำหนักด้วยนะ โอ้โห ปอดปอดปอด
ดูพี่ตรงริ้วเลย
พุ่งออกมาเลยเหรอพี่
ตรงริ้วเลย
โหนู่นน่ะ <laughs> ใครวางกับดักผมวะเนี่ย
ไม่บิดไม่งอเลย
ไม่บิดไม่งอตรงดิ่งเลยอ่ะ นี่ ไม่งอไม่อะไรเลย โอ้โห แน่นปัก
ตอนสุดท้ายแล้ว ตอนสุดท้ายมันก็ไม่หลบไม่พ้นนะ
ล้อสุดท้ายนะ ก็มันหลบมากี่ล้อล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ล้อที่11เหยียบพอดี <laughs> ล้อสุดท้าย
รอดนะครับไม่รั่วแล้ว
นะ โอ้เหลืออีกเสี้ยวเดียวนะล้อสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ ตั้งแต่ล้อหน้าเอาล้อหน้าล้อหน้ายันล้อหลังอะ ไม่รอดเฉย โอ้ออกยากด้วยแน่นด้วยนะ
งอแล้วเนี่ย
มันงอเหรอพี่ หัวมันงอเลย ผมเชื่อ
ถอดยางได้เสื้อหนึ่งตัว นี่ครับ
สวัสดีครับ
ถอดยางได้เสื้อตัวหนึ่งในฟลอร์นั้น ช่างลืม
นี่ โอ้โห ยาวเหยียด
กูสามหรือเปล่า
โอ้โหสามพี่บอกตะปูสามเลยนะงอเลยนะ จำมิดเลยนะเนี่ย ใครสนใจฝาบ้านเอฟได้นะครับผมจะได้เอามาจ่ายค่าปะยางพี่เขานะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้
มูลด้วยเหรอ
<laughs> เอฟกันมาทุกคนนี่ เรียบร้อยเดี๋ยวให้พี่เขาเจียระไนเหมือนเดิม แอดเหมือนเดิมไหมพี่
ครับผม
โอเค
ดูเล็กรอบนี้นะ
ดูเล็กครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาเจียบเพราะว่ารอบนี้ รูเล็กครับไม่ต้องปะสองชั้นนะปะชั้นเดียวก็อยู่ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาเจียก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตอนปะด้วยครับ คันอันนี้เส้นนี้ก็รั่วนะทุกคน แต่ไม่รู้เส้นนี้เหยียบอะไร นี่กากบาทโอ้ตะปูเหมือนกัน นี่ <laughs> เดี๋ยวดูข้างในกัน ไหนอ่ะ โอ้อันนี้จะเป็นตะปูหักแล้วครับข้างในมันหักแล้วเหลือแต่หัวหน่อยเดียว เนี่ยครับ <laughs> ของผมยาวกว่าเดี๋ยวลองงัดออกมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผม <laughs> อันนี้ก็เจียระไนเสร็จแล้ว ลงกาวเลยใช่ไหมนะพี่
ครับผมตรงกลาง
อันนี้ลงกาวแล้วนะครับ ก็ปะไอแผ่นเดียวเลยใช่ไหมพี่รอบนี้
ครับแผ่นเดียวแต่ถ้าไม่ใหญ่ก็แผ่นเดียวติด
ติด
ถ้าเหมือนวันนั้นก็ต้องสองชั้น
วันนั้นมันรูมันใหญ่เนาะ
<laughs> ครับมันน็อตไงตัวนั้น
ใช่วันนั้นมันน็อตวันนี้ตะปูนะครับ
ก็
ส่วนไอติม สนใจเคี้ยวเลือดดูดได้ ตอนนี้จะเป็นแผ่นกลม
แผ่นตัวที่ติดด้านนอกวันนั้นเลย
แผ่นกลมที่ติดด้านนอกนะครับ
วันนั้นมันสองชั้นอันนี้แค่
ใช่อันนี้ชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ก็ปลายนอกปลายในครับผม นี่ ตัวการของเรา
รอแห้ง
ใกล้แห้งแล้วกาว เห็นไหมทุกคนรูโบเลย จะหลุดอยู่แล้วล้อสุดท้ายอยู่แล้วแม่ไม่หลุด
ใช่
ไม่รอดเฉย รูนี้ โอ้อ้าวแห้งแล้ว นี่
ก็รีบ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็เต็ดเต็ดเต็ด นี่ครับก็ไล่ลมนะใช่ไหมพี่เรียกถูกไหม
มัน
ไล่ให้มันติดอ่ะ
เหมือนตัวลูกกลิ้งให้มันแน่นขึ้นนะครับให้กาวมันสนิทกัน
โอ้ให้กาวมันชิดกันขึ้นนะมันแน่นกันขึ้นไม่ใช่ไล่ลม
ครับ ใช่ครับก็ไล่อากาศด้วยเหมือนเราติดก็ไล่อากาศออกไปข้างๆด้วย
อ๋อ ไล่ด้วย
เราจะหมุนเนี่ยกลิ้งทีละข้าง
ครับ
ถ้ากลิ้งครั้งเดียวเลยอากาศจะออกไม่หมด
ครับผมก็ไล่ให้มันสนิทเลยครับ
ครับ
เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ใส่กระทะแล้วครับผม ปะก็ประมาณ10-20 นาทีก็เสร็จ นี่มาแล้ว เอาแบบทีเดียวแบบบึ้บ บึ้มนะ <laughs> ยางเยอะไหมพี่ โอ้ยางใหม่ครับ ใครมาซื้อได้ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ต้องใช้เครื่องครับ แรงงัด ถ้าเป็นร้านใหญ่ที่ไหมที่ผมถ่ายอ่ะไอ้มันเขาจะมีเครื่องถอดเลยใช่ไหมทุกคนอันนั้นโอ้โหเครื่อง 370,000อ่ะพี่ดูยัง
เอาผมแล้ว
ไอ้
ไป
โอ้ซื้อรถเก่งได้คันนึงเลยโอ้โห
ไวไหมมันทำไวไหม
ไวอยู่พี่ ประมาณนาทีนึงก็ออกแล้วอ่ะไม่ถึงหรอกมั้งมันเสียบแล้วมันก็หมุนเลย
มันดีอย่างหนึ่งมัน
ใช่มันไม่เหนื่อยเรา
ไม่เหนื่อยหรอก
ใช่ครับ
มันมีตังค์ซื้อ
โอ้มันก็แพงเกินพี่ 370,000เนาะเครื่องหนึ่ง
เอาไปลงทุนซื้อยางก่อน
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้ก็ทำได้มันก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่หรอก
ใช่อันนี้ก็ทำได้นะครับ
ไม่ช้า
นี่เสร็จแล้วครับ นี่นาทีเดียวพอดีเลย เสร็จได้เหมือนกัน
ทำนี้เอาเครื่องนี้
ใช่นี่ก็เช็ครูรั่ว เช็คสอน เดี๋ยวพี่เขาเช็คให้นะผม
ขันตัวนี้ครับ
แต่อันนี้ใครสนใจก็ F มาได้เหมือนเดิม <laughs> ขายตะปู เอาเงินมาปะยาง <laughs> โอ้คันนี้ก็ทำงานเยอะเหมือนกันนะครับ ดูหลัง น่าจะลูกปืนนะครับ นี่ครับขับรถใหญ่ เราต้องดูตลอดเลยทุกคนดูยางดูอะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่ขึ้นมาขับแล้วขับได้อย่างเดียวนะครับ บางทีมันก็มากกว่ายางรั่วอย่างพี่เขาอันนั้นนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนั้นเป็นไร โอลิงนะ อันนี้เป็นไรนะพี่
เปลี่ยนน็อตล้อครับ
อ๋อเปลี่ยนน็อตล้อนะ
น็อตล้อขาด
อ๋อน็อตล้อขาด
ครับ กระทะแตก
โอ้โห
ของแท้เลย
ของแท้เลย นี่เห็นไหม ขับรถใหญ่มันไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ดูแค่ยางรั่วนะมันต้องดูยันข้างในเลยนะ อันนี้ก็เปลี่ยนยกชุดเลยมั้งนะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โห
เป็นยางรั่ว โยมก็
มันมีอาการไงพี่มันสั่นไหม
มันจะดังครับพวกนี้
อ๋อ
มันจะลั่นมันเสียงดัง เวลา ขี่มันเสียงดัง
อ๋อเวลาขี่ก็เสียงดังคึกๆเลย
แก๊ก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 มันไม่ลั่นเลย
ครับผม
จะรู้เลย
นี่ครับเดี๋ยวพี่เขาก็เปลี่ยนยกชุด ของเราเอาแค่รั่วก็พอนะครับไม่ต้องขนาดนี้ ดูครับเสร็จแล้วใส่ลมแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่หางครับผมเดี๋ยวพี่เขาใส่ลมเช็คยางก่อนแล้วกัน นี่ครับ อ่ะ ร้านนี้ก็มียางมือหนึ่งก็มีไหมพี่ โอ้ ทุก225นี่นะครับ ดิตูนบิสตูมบิโจน นี่ครับผมยางพี่เขาก็เยอะนะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาซื้อยางพี่เขาได้นะเนี่ย 11R 225นะครับ ยางปกติรถบรรทุกใช้ เส้นเท่าไหร่นะพี่ 6,200 6,200นะผม นู่นครับมียันข้างในเลย ก็เยอะครับยางเยอะยางเยอะ โอ้ถ้าพูดถึงว่า 6,200 ก็ไม่ราคาไม่แรงครับทุกคน ก็มาดูครับมาเลือกหาดูหาได้ ของเราก็เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว ค่าปะติดไว้ก่อนนะพี่ <laughs>
ขายตะปูได้กันเหรอ
เดี๋ยวผมขายตะปูได้ผมเอาตังค์มาจ่าย <laughs> บอกพี่ครับขายตะปูได้เดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายนะผม เนี่ยปะยาง เสร็จแล้วเรียบร้อยเหลือยิงน็อตครับผมใส่น็อตก็ยิงแล้วก็ไปงานต่อได้นะครับ โอเค เติมลมไปเท่าไหร่นะพี่
ยังไม่เลยผัดครับ
อ๋อ
จะเติมข้างในอย่างเดียว
โอเค
เข้ามาตลาด
พี่เขาจะเติมลมให้ด้วยครับ ก็ต้องเติม
ยิงเข้าก่อน
เพราะว่าเอาไปยิงเข้ากันนะเพราะว่าเติมข้างนอกมันอันตรายพี่เขาว่าให้มัน
เคย มีแล้วนะ
ระเบิดเหรอพี่
มันระเบิด
โอ้
หลายครั้งแล้วนู่น ยางลอยสูงเท่ารถกว่ารถพี่มั้ง
โห
<laughs> ยาง
แต่ทีนี้ให้ระเบิดอยู่ข้างในแหละมันมีแต่เหล็กนะครับผม
มันก็ระเบิดอย่างน้อยเราก็หูดับทำอยู่ข้างใน
ใช่ไหม
ทางนอกไม่รู้เราจะโดนอะไรบ้างยางกระเด็น
เนาะ แรงมันแรงเนาะ
เด้ง แรงมาก
ดูที104ดูฟังมันเสียงมันระเบิดดิเนาะ
เนี่ยแผ่นแบบสังกะสีอยู่เนี่ย
สะเทือนเลย ครับ
นู่นถนนนู่น
โอ้
แรง แรงอัดเยอะ
นี่ครับผมก็ยิงน็อตแล้วเดี๋ยวพี่เขาเช็คยางก็เสร็จแล้วผม เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับทุกคน ขออนุญาตไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วมาดูกันว่ามันจะกี่บาทนะครับรอบนี้ รอบที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดมัน550นะครับแต่รอบนี้ไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับผมเราก็เช็คลมยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวพี่เขาก็เอาตัวนั้นออกนี่ครับมาดู อันนี้คือวงเบรกข้างในนะครับกระมังเบรก อันนี้กำลังจะเอาน็อตออกแล้ว โอ้โห ตอกบุ้มเลย โอ้ทำได้ทุกอย่างเลยนะพี่อยู่นี่
ทำได้ทุกอย่างครับ
ทำได้ทุกอย่างนะผม โอ้มันกินน่ากลัวมาก นี่ครับ โอ้มันกินกระทะ ถ้าไม่ดูนี่ขาดเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ขาด
โอ้ ถ้าไม่ดูทุกคนขาดเลยนะเนี่ย มันกินมานานอย่างพี่
มากิน เที่ยวเมื่อกี้ครับ
โหเที่ยวเดียวเองอะ
ครับเที่ยวเดียว
โหกินน่ากลัวมากเลยนะ กินเนื้อเหล็กหายไปเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด อันนี้ก็เอา กระมังออกมาแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เขาเอาน็อตออกตัวนี้ออก แล้วก็เอาน็อตตัวใหม่ใส่เข้าไป ก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะ ก็ต้องดูพี่เขานะครับ แต่ของเราเสร็จแล้ว โอ้ <laughs> เดินเตะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมโอเคครับ เดี๋ยวรอบินแล้วก็มาปิดคลิปกันว่า ปะยางรอบนี้ผมใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับผม ก็ใครสนใจก็มานะผมนี่ครับตามนี้เลย อาจจะระบีก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็นี่ ตามนี้นะครับผม รถเก่งรถกระบะก็ได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอบิลก่อนครับผม ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดินทางต่อครับ ไป โอ้ แมสปาดตา น้ำตาไหลเลย ก็ยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้า สกปรกมาก <laughs> อันนี้ครับผม ปะยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอบที่แล้วผมปะ 550 บาท แต่ว่าปะไอติมสองแผ่นรูมันใหญ่นะครับ เป็นแผ่นปิดแล้วก็แผ่นอุดรู โอ้ มือดำ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำอยู่นะมุกดาหารนะ โอ้ย แมสปาดตาน้ำตาไหล ก็รอบนี้ ปะ 400 บาทครับผม ก็ถือว่าไม่แพงครับ 400 บาทปะเรเดียลนะครับ ไม่แพงไม่แพงนะครับ ก็ร้านก็อยู่เนี่ยครับ โอเล่การยางนะครับผม อุทัยกิรชัย เบอร์โทรก็ 088 นะครับผม 3013292 นะครับ ก็ใครวิ่งโซนอีสานที่มุกดาหาร นครพนมอะไรโซนนี้ก็บันทึกไว้นะครับผม ร้านยางเนี่ยเราต้องบันทึกใส่เครื่องไว้นะ ถ้าเราขับรถนะครับผม ยิ่งวิ่งโซนไหนบ่อยๆอย่างเงี้ย เพราะอย่างมันจะรั่วเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะรั่วตอนไหน เจ็บตา ก็โอเคครับ คลิปนี้จบแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ก็ใครที่รอเสื้อนะตอนนี้นะครับผม เสื้อได้สั่งไปได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ก็เสื้อเนี่ยกำหนดรอ 14 วันถึง 25 วันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะนานอีกไหมนะ เพราะว่ารอบที่แล้วผมโดนไป 2 เดือนครับ รอเสื้อนะครับ ก็ใครที่จองไว้อยู่ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือไซส์ S อย่างเดียวแล้วนะครับ ไซส์ S เหลือแค่หกตัวนะครับ ก็ทักมาได้นะครับผม ก็ตัวละ 290 บาทนะครับ ค่าส่ง 40 บาทนะครับผม ก็เหลือแต่ไซส์ S แล้ว ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวไปขึ้นของต่อ โอเคครับผม